ที่เราเดินอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ
ตรงนี้เราเข้ามาอยู่ใน วิหารพระศรีสรรเพชญ์นะฮะ
นี่คือข้างในวิหารแล้ว
ที่เราเห็นแล้วเราเดินเนี่ยก็เรียกอยู่ในห้องโถง
ค่ะ
นะอยู่ในห้องโถงซึ่ง
อืม
ห้องโถงเนี้ยก็เป็นที่สำหรับทำพิธีกรรมทางศาสนา
ค่ะ
ของพระมหากษัตริย์ ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยนะฮะก็จะมีโต๊ะตั่งเครื่องตั้งบูชา
ค่ะ
กันอยู่ที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พื้นเนี่ยก็จะเป็น เขาจะปูด้วยกระเบื้องพื้นเดิมเนี่ยนะ
อืม
แล้วถ้าว่ามีพิธีกรรมแล้วเนี่ยเขาจะเอาพรมแบบเปอร์เซีย
พรมเปอร์เซีย
มาปู
ที่มาปูเลยที่ห้องโถงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ในพระราชวังทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะปูด้วยพรมเปอร์เซียเพราะนั้นก็อนุมานหรือสันนิษฐานเอา
อืม ค่ะ
ว่า เป็นพรมเปอร์เซียนะก็คืออย่างที่เรียนแล้วว่าเป็นสถานที่ทำพิธีกรรม
ค่ะ
ทางศาสนาแล้วก็พิธีกรรมเกี่ยวเนื่องกับพระมหากษัตริย์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จุดนี้